เจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับผม หรืออาตมาภาพพระมหาติ่งมหิตโรนะครับอาจารย์บรรยายพิเศษ ขณะนี้ เราอยู่กับท่านพระอาจารย์มหาสำอางค์ อนาลโยนะครับ
ครับ
ที่มาของธรรมะอินเทรนครับสวัสดีครับ
สวัสดีพระอาจารย์ครับผม
ครับวันนี้ เนื้อหาของเรานะครับก็คืออยากจะ เจาะลึกนะครับถึงที่ไปที่มาของธรรมะอินเทรนนะครับเพราะว่ารู้สึกตอนนี้กระแสของท่านจะมีชื่อเสียงในด้านของการบรรยายตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับนะครับ ยอมรับในคณะแพทย์พยาบาลนะครับที่ทำหน้าที่ตรงนี้รู้สึกท่านจะทำหน้าที่ ทั้งสถานศึกษาสถานพยาบาลต่างๆนะครับเป็นที่ชัดเจนในตามชนบทต่างๆนะครับวันนี้ครับผมได้มีโอกาสเจาะลึกที่ไปที่มาของธรรมะอินเทรนกับท่านพระอาจารย์มหาสมังอนาลโยนะครับ ครับท่านพระอาจารย์ครับ
ครับผม
ธรรมะอินเทรนนี้มีที่ไปที่มายังไงครับจุดเริ่มต้นเลยก่อนที่จะมาเป็นธรรมะอินเทรนนะครับ
ครับ
อยากทราบความเป็นไปเป็นมาก่อนนะครับ
ก่อนที่จะมาเป็นธรรมอินเทรนก็คือเริ่มจากอุดมการณ์คืออยากจะทำงานเกี่ยวกับการ
ครับผม
เผยแผ่พระพุทธศาสนาครับผม
ครับผม
คือธรรมะอินเทรนก็แปลเป็นภาษาไทยง่ายก็คือว่าธรรมะที่ทันสมัยครับ
ธรรมะที่ทันสมัยนะครับ
ครับผมคือความหมายคือเป็นธรรมะที่ไม่ตกยุคไม่ตกรุ่น
อ๋อครับ
คือ ธรรมะพระพุทธเจ้าครับผมคือธรรมะพระพุทธเจ้านี่ ไม่ตกยุคไม่ตกรุ่นอยู่แล้วสามารถใช้ได้ทุกการทุกเวลาอากาลิโก นั้นเมื่อมาถึงการ
ครับผม
บรรยายหรือการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ สโลแกนคำนี้ครับผม
ครับผม
ซึ่งเป็นสิ่งที่คนฟังแล้วดึงดูด ในการที่จะฟังมากขึ้น
ครับผม
ก็เลยใช้สโลแกนแบบนี้ครับผม
แล้วในลักษณะกระบวนการของการบรรยายของท่านพระอาจารย์นะครับ ก็เลยอยากจะทราบอีกจุดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับว่า ในกรณีของธรรมะอินเทรนนี้มีกระแสสังคมเขาบอกว่าเป็นลักษณะของการลอกเลียนแบบเช่นธรรมะอารมณ์ดีเช่นธรรมะเดลิเวอรี่หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องเป็นการเลียนแบบหรือนำสโลแกนเพื่อมาเป็นจุดขายในที่นี้คือเพื่อการบรรยายนะครับ
ครับผมคือหลายๆท่านเป็นวิทยากรนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนักเทศน์พระวิทยากรหลายๆสำนักหลายๆครูบาอาจารย์
ครับผม ครับ ครับ
ก็จะมีสโลแกนประจำตัวอยู่แล้ว
อ๋อครับ
คือการใช้สโลแกนประจำตัวเนี่ยก็เป็น ส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาผู้ที่สนใจ
ประชาสัมพันธ์ ครับผม
อยากจะฟังธรรมะแบบทันสมัย
ครับ
โดยที่เราใช้ ประเภทกิจกรรมทักษะชีวิตสื่อมัลติมีเดีย
พูดง่ายๆคือรูปแบบใหม่ๆ
รูปแบบใหม่ๆครับผม
เป็นการประยุกต์ เพื่ออ๋อประยุกต์กระบวนการ
กระบวนการเป็นกระบวนการ 5สอครับผม
อ๋อเช่น
มีสนุก สอที่1 คือสนุกครับผม
สนุก สนุกครับ
สอที่2สาระ สอที่3สร้างสรรค์
ครับ
สอที่4สงบ สอที่5สำนึกครับผม
อ๋อพูดง่ายๆก็คือเพื่อให้ธรรมะเนี่ยเข้าถึงคนได้มากยิ่งขึ้น
ใช่ฮะ
ด้วยอีกรูปแบบวิธีการหนึ่ง
วิธีการหนึ่ง
ซึ่งถ้าพูดไปแล้วนะครับก็คือจะแตกต่างกับสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนคือพระ นั่งเทศอยู่บนธรรมาสน์อย่างเดียวถ้าสอนก็คือนั่งอยู่อาสนะผืนเดียว
ครับผม ครับผม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรูปแบบ สำหรับโลกยุคใหม่วิธีการเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็การเป็นอยู่สังคมของเราก็เปลี่ยนแปลงไปฉะนั้น
อืม
ท่านพระอาจารย์ก็คงจะเห็นว่า
ครับ
รูปแบบการนำเสนอและการแสดงธรรมต่างๆตลอดทั้งการเผยแผ่
ครับ
มีความจำเป็นอย่างยิ่งในรูปแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับผมคือสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนครับผม
ครับ ครับผม
เยาวชนคนรุ่นใหม่เขาต้องการที่อยากจะรับสารไม่ว่าจะเป็นด้านของธรรมะ
ครับ
แบบเป็นวิธีเทคนิคใหม่ๆด้วยการถ่ายทอดนำเสนอแบบ
ครับ
แนวใหม่สไตล์ใหม่คือ
ครับผม ครับ
ฟังแล้วดูแล้วไม่น่าเบื่อ
ฟังดูแล้วไม่น่าเบื่อ
คือครับผมในส่วนของการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นสื่อมัลติมีเดียหรือกิจกรรมทักษะชีวิต
ครับ
ซึ่งเป็น
ครับผม
ทักษะในการปฏิบัติอยู่ของแต่ละทุกๆคนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผม ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะวันนี้ครับผมก็มีกิจกรรมบรรยาย
ครับผม
คือวันนี้ก็มาบรรยายที่ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย
ครับผม
ซึ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ครับ
ม.1 ถึงม.3 ครับก็ใช้วิธีกระบวนการในการบรรยายอบรม5สอด้วยกันครับผม
ครับผม
ที่กล่าวเบื้องต้นนะครับผม
ครับผม
นะ
อ๋อทั้งหมดทั้งสิ้นคือรูปแบบการนำเสนอพูดง่ายๆเพื่อให้เข้าถึงเด็กเยาวชนนักเรียนตลอดทั้งรูปแบบการนำเสนอในหน่วยงานราชการต่างๆอีกรูปแบบหนึ่งเพราะถ้าพูดไปแล้วหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆนะครับท่านผู้ชม
ก็เป็น ครับ ครับผม ใช่ ครับผม
เวลามีจำกัดและมีเวลาน้อย
ครับ
ฉะนั้นธรรมะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเคลื่อนที่
เคลื่อนที่เป็นสัญจร
เคลื่อนที่ อ๋อสัญจรครับผม
ธรรมสัญจรครับผมไปในหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนครับ
แล้วท่านพระอาจารย์ครับเวลาไปบรรยายตามสถานพยาบาลต่างๆซึ่งถือว่าเป็นที่ยอมรับนะครับของทาง
ครับ ครับ เป็นที่ยอมรับ เนาะ
หลายๆจังหวัดและทีนี้คืออยากจะรู้นะครับว่า สังคมเขาต้องการอะไร
ครับผม หลังจากที่พระอาจารย์พระมหาติ่งได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการบรรยาย
ครับผม
สไตล์ธรรมะอินเทรน
ครับผม
ซึ่งในวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาบรรยายที่ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยผ่านไป2วันแล้ว
ครับ
วันพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมการบรรยายสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ครับผม
ครับผม
ในส่วนของพระอาจารย์มหาติ่งซึ่งเป็นทีมงานธรรมะอินเทรนก็
ครับ
อยากจะสัมภาษณ์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการบรรยาย
ครับ
ทั้งสองรุ่นที่ผ่านไปแล้วและรุ่นต่อไปที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้
ครับ
ไม่ทราบว่าพระอาจารย์มหาติ่งได้เตรียมตัวเตรียมการ การบรรยายและกิจกรรมต่างๆว่าอย่างไรบ้างครับผม
การวางแผนการบรรยายในแต่ละครั้งนะครับคืออยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจเป็นอย่างนี้นะครับว่าเราเปรียบเสมือนกับดอกไม้ดอกหนึ่งซึ่งเป็นดอกที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นดอกที่กำลังจะผลิบาน แล้วในลักษณะของดอกไม้ดอกนี้นะครับดอกบริสุทธิ์นี้กำลังจะผลิบานฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งกระบวนการอบรมต่างๆจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะ นักศึกษานักเรียนครูอาจารย์ท่านทั้งหลายซึ่งเรามีโอกาสได้รับฟัง ถ้าหากว่าใครได้รับฟังตั้งแต่ต้นๆ จนถึงโค้งสุดท้ายก็คงจะเข้าใจนะครับว่าในกระบวนการอบรมนั้นที่จริงแล้วจะว่าเป็นการวางแผนก็คงไม่ใช่ อยากให้เป็นในลักษณะว่าเป็นกระบวนการ
ครับผม
เพราะวิธีการ รับฟังก็ดีวิธีการถ่ายทอดก็ดีต่างๆซึ่งระหว่างผู้ให้กับผู้รับ
ครับผม
อันนี้เราจะต้องปรับให้เข้ากันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ผู้ให้บางครั้งอาจจะให้ไปโดยไม่ได้จำ
ครับ
แต่ว่าผู้ฟังเนี่ยเขาจะฟังแล้วจำไปตลอดชีวิต
ครับผม
เพื่อเป็นการปรับใช้ซึ่งอนาคตในวันข้างหน้าเราไม่ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเด็กไทยเนี่ย แต่ละคนนะครับหน้าที่การงานก็ดีนะครับหน้าที่การงานบางคนมีภาวะความเป็นผู้นำตั้งแต่เด็ก
ใช่
ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้นะครับเราไม่ใช่เพียงแค่มองผ่าน
ครับผม
แต่เราต้องบอกวิธีการของการตัดสินใจ
อืม
เพราะว่าเด็กบางคนมีภาวะการเป็นผู้นำสูง
ครับผม
มาจากครอบครัวที่ดีบ้าง
อืม
เป็นในลักษณะความเป็นครอบครัวที่ดีนี่ไม่ใช่แค่ร่ำรวย
ครับ
ไม่ใช่เป็นลักษณะครอบครัวที่ร่ำรวยหมายถึงเป็นลักษณะครอบครัวที่เขามีภูมิคุ้มกันเป็นอย่างดี
ครับผม
พ่อแม่เปรียบเสมือนกับครูได้
ครับ
คอยดูแลทั้ง ในบ้านและนอกบ้านได้อีกด้วยอันนี้แหละนะครับคือสิ่งที่อยากจะฝากไปยัง
ครับผมอืม
นักเรียนนะครับที่จะเข้าอบรมนะครับว่าเราเปรียบเสมือนกับดอกไม้สีขาวนะครับ
ครับ
ที่บริสุทธิ์แล้วก็กำลังจะผลิบานและทำยังไงเวลาบานออกมาแล้วจะสวยและไม่ชอกช้ำ
ครับผม
นะครับดังนั้นกระบวนการอบรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เราเชื่อได้เลยว่า เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับ
<coughs> เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ฉะนั้นในช่วงนี้นะครับสำคัญอย่างยิ่งที่เด็กจะต้องทราบในสิ่งที่ควรทราบโดยเฉพาะ
ครับ
ที่เกริ่นให้ฟังมาทั้ง2วันนะครับ
ครับ
ที่ทุกรุ่นจะได้รับฟังกันนั่นก็คือเรื่องของพระมหาชนก
ครับผม
พูดให้ฟังในลักษณะแนวทางการเป็นอยู่
ครับ
แนวทางของการเป็นอยู่และแนวทางการแก้ไขต่างๆในขณะที่เรียนหนังสือนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเจออุปสรรคหรือปัญหา
ครับ ครับ
เราจะแก้ปัญหาอย่างไร
โดยใช้หลักธรรมที่
โดยใช้หลักธรรมที่เหมาะสม
ได้รับจากพระอาจารย์
ครับ
บรรยายไปแล้ว
ใช่ซึ่งหลักธรรมที่นำมาแสดงเนี่ยจะต้องเป็นหลักธรรมที่เหมาะสม
ครับ ครับผมวันนี้กับเมื่อวานนี้คณะครูอาจารย์พร้อมกับนักเรียนที่เข้ารับการอบรมครับผม
ครับ ครับ
ให้ความสนใจดีมากเลยแล้วก็ประทับใจในการบรรยายของพระวิทยากร
ครับ ครับ
อยากจะถามพระอาจารย์ตรงนี้ว่า ในทุกวันนี้ครับปัญหาสังคมเกิดขึ้นกับวัยรุ่นมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กมัธยมอุดมศึกษาอาชีวะ
ครับ ครับผม ครับ
ย่อมมีปัญหาสังคมที่มาเกี่ยวพันเกี่ยวกับวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่
กับผมอยากจะถามพระอาจารย์ว่าเราจะใช้หลักธรรมอะไรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ครับผม
ครับผมคือก่อนที่จะมาทราบแนวทางการแก้ไขปัญหาคืออยากจะให้นักเรียนและเยาวชนทุกคนทุกท่านนะครับได้เข้าใจก่อนนะครับว่า คือเด็กและเยาวชนเราเนี่ย60%ถึง70%จากการประมาณการนะครับว่าเด็กจะอยู่ในสังคม
ครับ
ซึ่งเป็นในกลุ่มวัยรุ่นด้วยกัน
อืม
อันนี้นะครับและในกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันนี่แหละครับการตัดสินใจบางครั้งรวดเร็ว
ครับผม
การตัดสินใจบางครั้งรวดเร็วขาดการยั้งคิด
ครับผม
การเป็นอยู่ก็เป็นอยู่แบบรวดเร็ว
อ๋อ
รวดเร็วมากนะครับคือคำว่ารวด
ทุกวันนี้ปัจจุบันทันด่วน
ครับปัจจุบันทันด่วนในลักษณะ
คือไปเร็วมาเร็ว
ขับไปเร็วมาเร็ว
ในการเดินทางการเรียนการอารมณ์ร้อน
อารมณ์ร้อนความอดทนน้อย
ใช่
ในลักษณะอย่างนี้นะครับ
แล้วก็สมาธิสั้น เด็กทุกวันนี้สมาธิสั้นด้วย
สมาธิสั้นครับ แล้วจะไม่เชื่อคนนอกกลุ่มของตัวเอง
ครับอืม
ถึงจะเป็นบุคคลผู้มีปัญญาหรือใครก็ตามนะครับ
ครับ
ข้าราชการที่ไหนก็ตามมาตักเตือนเด็กกลุ่มนี้จะมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ
ครับ
นะครับแต่สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะอบรมเนี่ย
ครับผม ครับ
เราก็เลยมีรูปแบบนะครับแล้วก็ขอตอบคำถาม
ครับผม
นะครับคำถามที่ท่านได้ทิ้งไว้ในเมื่อสักครู่นะครับว่า แนวทางการแก้ปัญหาในปัจจุบันของวัยรุ่นนะครับ ถ้าเราพูดถึงปัญหานั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
และเด็กวัยรุ่นทุกคนจะต้องเจออยู่แล้วนะครับว่าเมื่อเราโตขึ้นอีกประมาณหนึ่ง เราเจอปัญหาแต่ละครั้งเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร
ครับผม
และณโอกาสที่เด็กเหล่านั้นหรือนักเรียนเหล่านั้นแก้ปัญหา นักเรียนได้เอาหลักธรรมมาใช้หรือเปล่า
อ๋อ ครับ
นี่เรา
ใช่ใช่
ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนนะครับว่าไอสถานการณ์ของเด็กที่เจอปัญหานี้
ครับ
จะแตกต่างกัน
อ๋อ
บางคนเจอกับปัญหาซึ่งรุมเร้าตลอดชีวิตตลอดเวลาก็อีกกลุ่มหนึ่ง
ครับผม ยิ่งโดยเฉพาะปัญหาวัยรุ่นทุกวันนี้ด้านของความรักครับผมพระอาจารย์
ครับ ปัญหาเรื่องของความรักความรักเนี่ยถ้าเกิดเราจะมองแบบ พื้นๆธรรมดาความรักจะเป็นสิ่งที่สวยงาม
สวยงาม
จะเป็นสิ่งที่สดใส
ความรักคือการให้
ครับซึ่งจะไม่แปลกถ้าวัยรุ่นมีความรัก
ครับผม
วัยรุ่นมีความรักแล้วความรักในที่นี้เรารักกันอย่างไร
ครับ
โดยเฉพาะเพื่อน เพื่อนกับเพื่อนรักกันอย่างไร
อ๋อ
ใช
ครั่บผม
นี่คือความรักและความรักแบบไหน
ที่เขาบอกว่าความรักเขาบอกว่าพระอาจารย์ครับผมคือตามที่เราเคยไปบรรยายส่วนมากผมก็จะใช้สไตล์แบบทันสมัยนิดหนึ่งคือทำให้เทรนครับ
เป็นปัญหา ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ก็จะใช้ความรักมีสี่เกรดพระอาจารย์
ครับ
เกรดที่หนึ่งนี่รักใคร่ใฝ่กามา
ครับผมใช่ใช่
เกรดที่สองรักปรารถนามาคู่กัน
ใช่
เกรดสามรักปันแบ่งความสุข
ครับผม
เกรดสี่รักยอมทุกข์เพื่อสุขเธอครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้วัยรุ่นชอบเกรดหนึ่งมากกว่าเกรดสี่ครับ
ครับ
เมื่อการเรียนหนังสือนี่แหละพระอาจารย์
อืม อืม
นั้นความรักที่ทุกวันนี้วัยรุ่นประสบ
ครับ
เกี่ยวกับปัญหาด้านความรักแล้ว
ครับ
รักไม่เป็นรักไม่ถูกต้อง ทำให้ชีวิตตนเองต้องเศร้าหมองไม่มีความสุขพระอาจารย์
ครับผม ครับผมไม่มีความสุข
ครับแล้วทุกวันนี้โดยเฉพาะปัญหา เรื่องของยาเสพติดพระอาจารย์ตามมาปัญหานี้สำคัญนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราจะใช้หลักธรรมะในการ เอาไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องให้เด็กระมัดระวังเรื่องของยาเสพติดนี่ต้อง มีหลักอะไรบ้างครับพระอาจารย์
ในการแก้ไขปัญหานะครับถ้าพูดถึงแล้วคือต้นเหตุของเด็กวัยรุ่นจริงๆคือการขาดความอดทน
อ๋อ
นี่ความอดทน
ยับยั้งชั่งใจ
ใช่ยับยั้งชั่งใจนะครับเพราะว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวหลักจริงๆซึ่งบรรทัดฐานของมนุษย์คนเราคนหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ก็ตามนะครับพื้นฐานในสภาวะจิตของเราเองนะครับ
อืม
ตามพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย การบังคับการควบคุมอารมณ์ของแต่ละคนนี้จะไม่เท่ากัน
อ๋อ
ครับผมจะไม่เท่ากันในการยับยั้งชั่งใจหรือการมีปฏิกิริยาตอบโต้ตอบกลับต่อสิ่งที่มากระทบก็ดี
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพบเห็นประจำครับผม
ครับผม สุดท้ายก็จะได้ถามพระอาจารย์ในส่วนของ
ครับผม
พระอาจารย์ก็เป็นพระวิทยากรบรรยายนะครับไป
ครับผม
หลายโรงเรียนในเขตภาคอีสาน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันตก
ครับผม
นะพระอาจารย์ไปในส่วนของวัยรุ่นเยาวชน อยากจะขอให้พระอาจารย์ได้แนะนำในส่วนของหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา
ครับ
เพื่อนำไปใช้กับเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้ครับในระยะเวลาที่จำกัดในขณะนี้
ครับ
ขอให้พระอาจารย์สรุปแล้วก็ปิดกิจกรรมในการสนทนาวันนี้ด้วยครับผม
ครับ สำหรับเมื่อครู่เราก็ได้คุยมาแล้วนะครับว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราได้ทราบจากวัยรุ่นในปัจจุบัน หรือเยาวชนในปัจจุบัน คือปลายเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็คือเกิดจากการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
ครับผม
ไม่ว่าจะเรื่องความรักก็ดีความรักฝ่ายกามาอะไรต่างๆก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดก็ดีไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องสังคมในหมู่กลุ่มวัยรุ่นซึ่งมีก่อคดีอาชญากรรมต่างๆตามมาก็ดี
ครับ
นะครับแล้วก็ติดเหล้ามอมแมมอะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดนะครับถ้าพูดไปแล้วหลักธรรมซึ่งเหมาะ แล้วก็ควรนำไปใช้สำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมก็ดีนะครับแล้วก็ระดับนักศึกษาระดับอุดมศึกษาก็ดีที่ควรจะพอกพูนนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าที่ควรจะพอกพูนแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นในใจของเราสม่ำเสมอ
ครับ
ประการเดียวก็คือให้อดทน
อดทนนะ
ครับผมอดทนอดกลั้นนะครับเพราะว่าบางอย่างความอดทนเนี่ยจะนำมาซึ่งความร่มเย็นความสงบสุขได้
ครับ ครับ
ในวันนี้นะครับ การให้แนวข้อคิดกับนักเรียนแล้วก็ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สิ่งเดียวที่อยากจะฝากแล้วก็ให้นำไปใช้ได้เลยก็คือความอดทนความอดกลั้นการรู้จักอดทนอดกลั้นยับยั้งชั่งใจเพราะทั้งหมดทั้งปวงเบื้องต้นจริงๆสาเหตุจริงๆเกิดจากจิตใจของเรานั่นเอง ในเมื่อเรารู้จักอดทนบังคับสิ่งไหนที่ถูกสิ่งไหนที่ผิดนั่นก็คือมาจากใจเรารู้จักแยกแยะ เวลาเราอดทนไปเมื่อสักครู่หนึ่งปุ๊บเราก็จะเห็นทางออกของปัญหานั้นๆนะครับเห็นทางออกของปัญหานั้นๆว่า จากที่เรากำลังทำสิ่งที่รุนแรงก็จะเป็นสิ่งที่เบาบางลงนะครับและนี่แหละครับการที่เรารู้จักตัดสินใจเลือกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับวัยรุ่นและแนวทางที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้นะครับก็คือให้เราอดทนนะครับ
ครับ
อดทนไว้ไม่ว่าจะเข้าอบรมก็ดีนะครับไม่ว่าจะร่วมรับฟังการบรรยายที่ไหนต่างๆก็ดีและก็อยู่ในสภาวะการใดในปัจจุบันก็ดีของโลกสมัยใหม่
ครับ
มีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะแยะมากมายขอฝากไว้ว่าให้ท่านทั้งหลายอดทนนะครับวันนี้กับผมพระมหาติ่งมิสโรก็ได้บรรยายเบื้องต้นนะครับแล้วก็ให้แนวคิดนะ
ครับ เป็นการ สัมภาษณ์สนทนาครับผม
ใช่เป็นการสนทนาให้แนวคิดกับนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานได้บันทึก
ครับขอบคุณท่านทีมงานผู้บันทึกภาพนะครับ
วิดีโอครับผมนะวันนี้ขอบคุณมากท่านก็ทำกิจกรรมได้เต็มที่นะครับผมอ่ะสวัสดีครับอาจารย์
ส่วนรูปแบบ แป๊บหนึ่งท่านอาจารย์ส่วนรูปแบบและการอบรมนะครับเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงอบรมนะครับ
โอ้ย ครับ
และจะรู้ว่าสนุกสร้างสรรค์มีสาระท่านทั้งหลายจะได้สำนึกไปในตัวนะครับเจริญพรครับ
พรุ่งนี้ สาระ ครับ สาธุครับผม
ตะวันส่องใสแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง แผ่วลมผ่านโปรยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟางหอมลอย ดอกหญ้าดาววับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย และนิดต้องน้อยราวดีร่วงรู้พัดพรายลงดิน จะอยู่แดน